สวัสดีครับ พีเพนะครับผม พีเพจะมารีวิวข้อดีกับประสบการณ์หลังจากที่พี่ทำการใช้งานจริงกับเจ้าตัว iQOO Z เก้า X ห้า จี มือถือสุดคุ้มจาก Vivo ที่สเปคกับราคาให้มาจัดเต็มจริง พี่ซื้อตัวนี้มากับราคา สี่พันหกร้อยเก้าสิบ บาทครับ บอกเลยว่าโคตรคุ้มจริงนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้นะผม บางครั้งนะครับ เราค้นหาเองอาจเจอของปลอมแนะนำว่าให้กดซื้อตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ ลองเช็คราคาล่าสุดแล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ปลอดภัยในการซื้อเพราะว่าพี่ก็กดซื้อมาจากลิงก์ของผมที่พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ครับ แต่พี่ก็จะขอส่งต่อเจ้าตัว iQOO Z เก้า X ห้า จี ตัวนี้ให้สามารถทักติดต่อพี่ได้ที่แฟนเพจ PrePlay Official นะผม พี่ก็ส่งต่อให้กับราคา สี่พันหกร้อยเก้าสิบ บาทเลยผมตัวนี้เนาะสำหรับหลายคนที่อยากได้มือถือต่อจากพี่ก็ติดต่อมาที่แฟนเพจ Official ผมของ PrePlay ได้ผมตัวนี้นะ มาดูว่าตัวนี้ดีไซน์ในการออกแบบเป็นอย่างไร ซึ่งเป็นข้อดีที่พี่ใช้งานตัวนี้มาดีไซน์ครับ มันมีความสวยงามในการออกแบบครับ ตัวเคสแถมมาในกล่องให้เรา ซึ่งผมใส่เคสตัวนี้ให้เราบอกเลยว่าใส่เคสก็ยังสวยงาม ซึ่ง body คือการดีไซน์ที่ลงตัวจริงครับ คือตัว iQOO Z เก้า X ห้า จี ตัวนี้ออกมาสับพีนะมุมมองถือว่าดีพอสมควรครับ แล้วก็ในการทัชในการกดของหน้าจอกับอัตรา refresh คือ หนึ่งร้อยสิบ เฮิรตซ์ให้เรามาถือว่าสุดจริงครับ นี่อันนี้คือ body นะครับ ซึ่งตัวกล้องหลังตัวนี้มี เอ ไอ Camera กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านผมตัวนี้นะ พร้อมกับตัวอัปเดตล่าสุดก็คือ แอนดรอยด์ สิบห้า ซึ่งหาได้ยากมากกับตัว iQOO ที่อัปเดต แอนดรอยด์ สิบห้า รุ่นนี้สามารถอัปเดตให้ผมได้แล้วนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องศูนย์ Thai แล้วก็อัปเดตได้อย่างง่ายดาย support กับแอปธนาคารเวอร์ชันศูนย์ Thai ทุกแอปนะครับ เขียนว่าตัว iQOO นะครับผมตัวนี้นะ เดี๋ยวผมดีไซน์สับพีนะถือว่ามีความสวยงามในการออกแบบจริงครับลำโพงให้มาเป็นลำโพงคู่ผมให้เรามาถือว่าจัดเต็มจริงกับคุณภาพตัวนี้ เรื่องเสียงผมตัวนี้สามารถมีลำโพงคู่แล้วก็ตัวเล่นเสียงได้ถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าให้เรามาจัดเต็มมาก พร้อมกับรุ่น base model ใช้คือรุ่นแรมแปดกิกบวกเพิ่มแปดกิกกับความจุ หนึ่งสองแปด ตัวนี้ ซี พี ยู ให้มาแค่ ซี พี ยู ก็ถือว่าคุ้มแล้วผม Snapdragon หก Gen หนึ่ง Octa Core ซึ่งให้เรามาจัดเต็มกับคุณภาพมาก สามารถทำการแบ่งหน้าจอ สามารถใช้งาน Multi Window ตัวนี้ตอบสนองในการใช้งานในการทัชในการกดบอกเลยว่า work จริงครับ ซึ่งพีไปสัมผัสมารู้สึกว่า happy มากในการทัชในการกดของหน้าจอ พร้อมๆกับหน้าจอที่ให้มาถือว่าสับพีนะพอพอควรมากกับหน้าจอขนาด หกจุดเจ็ดสอง นิ้ว Full เอช ดี Plus ผมตัวนี้อัตรา refresh คือ หนึ่งร้อยสิบ เฮิรตซ์ สู้แสงคือสูงสุดคือ หนึ่งพัน นินนะครับ ถือว่าหน้าจอตัวนี้สู้แสงดีมากครับ พี่ผมชอบกับฟังก์ชันของตัวนี้มาก รู้สึกว่าในการอัปเดตซอฟต์แวร์ในการใช้งานตัวนี้ให้เรามาครบครับ support Wi-Fi เวอร์ชันห้า เวอร์ชันสี่ แล้วก็ผมตัวนี้มีการใช้ฟังก์ชันในการถนอมสายตาให้เราด้วย ถือว่าสุดจริงครับ นี่ ปรับเป็น หกสิบ ปรับเป็น หนึ่งร้อยสิบ เฮิรตซ์ ตัวนี้แล้วก็ปรับเป็นอัตโนมัติ ตัวนี้สามารถปรับได้ คือพีปรับเป็นตัวอัตรา refresh ตัวนี้ให้มาคือ หนึ่งร้อยสิบ เฮิรตซ์ ซึ่งพีปรับเป็นตลอดผม ซึ่งแบตบอกเลยว่าแบตไม่ได้ไก่กาครับ แบตให้เรามาถือว่าอึดจริงครับ ตัวนี้ให้แบตมาขนาดใหญ่จริง ซึ่งพีว้าวมากว่าให้มาถึง หกพัน มิลลิแอมป์ พร้อมกับตัวชาร์จไวตัวนี้ให้มาถึง สี่สิบสี่ วัตต์ หัวชาร์จในกล่องแถมมา สายชาร์จในกล่องแถมมา ซึ่งพีใช้งานมารู้สึกว่าแบตตัวนี้อึดมากครับ อึดแบบจริงๆจังเลยคือมีความ smooth แล้วก็อึดแล้วก็ใช้งานได้ง่ายดีครับผมตัวนี้พร้อมกับตัวนี้ครับผมพีชอบมากคือการโคลนแอป ตัวนี้สามารถโคลนแอปได้อย่างง่ายดายจริงครับ นี่ เอาตรงนะ ยู ไอ ของตัวนี้ใช้งานดีมาก แล้วก็สามารถสแกนด้วยมือบริเวณที่ปุ่มด้านข้างตัวนี้สามารถสแกนได้ที่ปุ่ม power แล้วก็มีตัว Ultra Game Mode นะครับผมตัวนี้สามารถปรับตัวฟังก์ชันตัวโหมด eSport หรือว่าโหมดเกมได้ คือให้เรามาดีมาก แล้วก็มีระบบการ ระบบสั่น สี่ มิติสำหรับเกมครับ ให้เรามาถือว่าสุดจริง เช่นเกม พับ จี ตัวนี้สามารถรองรับแล้วก็มีคุณภาพของเอฟเฟกต์เสียง ถือว่าให้เรามาจัดเต็มกับคุณภาพของเรื่องเสียงดีจริงครับ แล้วก็หน้าจอในการทัชให้เรามาเพียงพอมาก มาดูว่าเสียงลำโพงสองตัวนี้คุณนักคุณหนาว่าเสียงมันดีเนี่ย เสียงมันจะเป็นอย่างไรบ้าง พี่ผมจะขอเปิดเสียงลำโพงให้ดูเลยว่าลำโพงให้มาเป็นอย่างไรนะครับ
Feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard.
สำหรับพีนะเสียงตัวนี้ถือว่าเสียงดังฟังชัดมากครับ เกินค่าตัวจริงลำโพงปรับเป็นตัว Ultra Boost หรือว่าการเร่งเสียงได้ถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เรามาถือว่าจัดเต็มมากตัวอย่างเช่นพีเปิดสูงสุดนะครับ นี่ปึ๊บ ปรับเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยตัวนี้บอกเลยว่าเรื่องเสียงถือว่าสบายหายห่วงผมตัวนี้นะ มาดูว่าหน้าจอในการ support สูงสุดในการเปิดตัวแอป YouTube สามารถเปิดสูงสุดคือ สี่ เค หกสิบ เฟรมนะครับ บอกเลยว่าจัดเต็มเลยพี่เปิดแค่นี่ครับผม สอง เค หกสิบ เฟรมก็เหลือๆครับผมตัวนี้เพราะว่าหน้าจอ Full เอช ดี Plus แต่สามารถเปิด สี่ เค ได้ความคมชัดของภาพก็จะสามารถขยายความคมชัดได้มากขึ้นนะครับ ก็ถือว่าทำการบ้านมาดีมากในเรื่องหน้าจอตัวนี้ครับผม แถมมาด้วยฟังก์ชันที่ใช้งานได้ง่ายจริงครับ นี่พี่ชอบ ยู ไอ มาก สามารถทำการแบ่งหน้าจอผมได้ด้วยนะครับผมตัวนี้นะ ก็ถือว่าสเปคให้มาเกินค่าตัวมากๆนะครับ อันนี้พี่ขอชื่นชมจริงๆนะครับผมสำหรับเจ้าตัว iQOO แซด เก้า นะครับผม เอ็กซ์ ห้า จี ตัวนี้นะครับ นี่ สีสันหน้าจอบอกเลยว่ามีความสวยงามแล้วก็สามารถใช้ฟังก์ชันในการแบ่งหน้าจอหรือว่าการใช้หน้าต่างลอยตัวนี้สามารถ support ได้นะครับผมถือว่าเพียงพอแล้วก็ perfect สุดยอดจริงครับ เป็นมือที่ฟังก์ชันครบ ซึ่ง Vivo ทำ ROM มาดีจริงครับ มาพูดถึงว่า เฮ้ย ตัวนี้กล้องเป็นไงบ้าง ซึ่งเป็นข้อดีที่พี่เจออีกคือกล้องครับ skin tone ในการถ่ายรูปของกล้องหลังตัวนี้ ให้เรามาในการถ่ายสูงสุดถึง ห้าสิบ ล้าน พร้อมกับกล้องหน้า แปด ล้าน ใช้ เอ ไอ ช่วยในการถ่ายรูปบอกเลยว่าตัว skin tone ในการถ่ายรูปมีความลื่นไหลเพราะว่า ซี พี ยู มันมีความแรงครับ Snapdragon หก Gen หนึ่ง คือแรงจริงครับ แค่ ซี พี ยู กับงบ สี่พัน กว่าบาทก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ นี่ถ่ายภาพบุคคลครับปึ๊บ นี่ปึ๊บ คือกดชัตเตอร์ง่ายมากครับผมตัวนี้เปิดการสั่น อี เอส ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ได้ หรือว่าถ่าย สี่ เค ครับผม ซึ่งหาได้ยากมากกับมือที่ถ่าย สี่ เค นะครับ ทดสอบในการถ่าย สี่ เค กับเจ้าตัว iQOO แซด เก้า เอ็กซ์ ห้า จี นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่เห็นไหมว่ามันถ่ายได้ง่ายและฟังก์ชันอื่นตัวนี้ให้เรามาครบครับผมเยอะแยะมากมายจริงครับ เช่นพีทำการถ่ายนี้ที่ความชัด ห้าสิบ ล้านครับ นี่ปึ๊บ คือแบบสุดจริงครับ แล้วก็มีหมวดตัวหมวดโปรด้วย สามารถปรับค่า speed shutter หรือว่า ไอ เอส โอ หรือว่า Balance ตัวนี้สามารถปรับได้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าสุดจริงเรื่องกล้องนะครับ พีใช้งานมากล้องถือว่าสีสันดีมาก แล้วก็หน้าจอสามารถ support ในการสู้แสงสับพีนะ ถือว่าสู้แสงดีมากครับ นี่ พีก็ไปถ่ายที่ธรรมชาติมาครับ บอกเลยว่าสุดจริง skin tone ดีมากทั้งกล้องหน้ากล้องหลัง กล้องหน้าถือว่าหมวดในการถ่ายรูปให้เรามาถือว่าเจ๋งจริงครับ ซึ่งพีใช้งานมาเรื่องกล้องในการถ่ายธรรมชาติ ก็ถือว่าเพียงพอมากครับ มาดูว่าตัวนี้เป็นอย่างไรสำหรับกล้องหน้านะครับ นี่ปึ๊บ บอกเลยว่ากล้องหน้าดีมาก พีชอบฟังก์ชันของกล้องหน้ามากเลยครับ ครับผม ถ่ายภาพบุคคลเนี่ยมันจะมีการประมวลผลระยะหนึ่งนะครับผม นี่ครับ มีหมวดในการปรับด้วยผมตัวนี้นะครับ นี่เอฟเฟกต์แสงปรับได้ด้วย โหดีมาก บอกเลยว่ากล้องหน้า แปด ล้านบอกเลยว่าไม่ได้ไก่กากับตัวนี้มากครับ ให้เรามาก็ถือว่าจัดเต็มกับคุณภาพมากครับ และมีฟังก์ชันในการปรับแต่งรูปภาพให้เราเยอะแยะมากมายนะครับผมตัวนี้แล้วก็มีฟังก์ชันตัวที่ใช้ในการลบตัวนี้มีให้เราด้วยตัวอย่างเช่น พีผมจะทำการลบให้ดูว่าตัวนี้เป็นอย่างไรโดยใช้ เอ ไอ ครับ ซึ่งบอกเลยว่าจัดเต็มกับคุณภาพมาก โอ้ยเกินคุ้มจริง นี่ครับ มาดูว่าพี่ผมจะทำการลบตัวฝานี้ออกผมมาดูว่า เอ ไอ ของ ตัว Vivo นะครับผม iQOO จะเป็นอย่างไรบ้างปึ๊บนี่แล้วพี่จะขอทำการลบตัวฝาออกนะผมโดยใช้ เอ ไอ นะครับ ซึ่งหลายคนยังไม่รู้ว่ามันใช้ เอ ไอ ได้นะครับนี่ครับผมมาดูว่าในการลบจะเป็นอย่างไรนะครับ โดยการผมทำการลบตัวนี้นะผมโดยการเลือกนะครับ คือบอกเลยว่าครับผมว่าในการลบนะโคตรง่ายครับผมแค่เราผมทำการแบบนี้ปุ๊บนี่ครับผม เอ ไอ ก็จะทำการลบวัตถุออกมา คือสัพพีนะถือว่าตัว iQOO ทำการบ้านมาดีมากผมในการใช้งาน เอ ไอ ผสมผสานกับตัวที่เป็นการแก้ไขของรูปภาพ ถือว่าให้มาพอพอควรมากครับมาพูดถึงว่าตัวนี้เล่นเกมเป็นอย่างไรบ้างสับ ซี พี ยู นะมุมมอง พี ถือว่ามีความรวดเร็วทันใจดีจริงครับผมสับตัวเกม อาร์ โอ วี บอกเลยว่าตัวนี้ปรับสูงสุด smooth มากครับ เกม Genshin Impact ปรับกลางต่ำก็เพียงพอเกม Genshin นี้ปรับกลางๆมีความ smooth แล้วก็หน้าจอแสดงผลออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงครับ เกม Free Fire ทุกอย่างปรับสูงสุดบอกเลยว่าสบายของเกม พับ จี ปรับสูงสุดบอกเลยว่าลื่นจริง Snapdragon หก Gen หนึ่ง บอกเลยว่าไม่ผิดหวังผมตัวนี้ ซึ่งพีใช้งานมาคือให้มาคือสุดจริง มีเซ็นเซอร์ gyroscope มาให้เราด้วยกับเกม พับ จี ถือว่าเล่นมีความไหลลื่นจริงครับ เป็นเผอที่พีใช้งานตัวนี้มาคือจบคือจบครบและฟังก์ชันทุกอย่างคือ perfect จริงครับ ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อมาตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้หรือว่าใครอยากซื้อต่อพีก็ทักมาที่แฟนเพจ พีเพย์ Official ผมพีขอแนบลิงก์ในการติดต่อพีหรือว่าสั่งซื้อใต้คลิปให้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ